เมาให้แซดพระเอกทอล่มเรือจิ้น สิบห้า ปี ลือหึ่งกำลังซุ่มคบรุ่นน้องในวงการเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆหลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายนำแสดงโดยนักแสดงแถวหน้าอย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ทิสาวริธิสา ลิมธรรมมหิศร บูมกิตก้องขำกฤษ ยูโรยศวรรณ ก้าวศิรายุละอองมณี รวมด้วยพลภูพัฒน์ อัฏฐปัญญาพล กุ๊กกิ๊กโกชกร เจี๊ยบโสภิตนภา ชุมพานี บิ๊กสรุตวิจิตรานนท์ มิลลี่อภิสราวงศ์ทัศนีโยเจี๊ยบชมพูนุช ปิยะธรรมชัย และนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้าง โดยล่าสุด Instagram Account แอท ซี เอช เจ็ด เอช ดี underscore drama socialtic ได้โพสต์ภาพโปรโมทละครที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับตกใจไปตามๆกัน โดยโพสต์แคปชั่นว่า แฮชแท็ก เมาให้แซด แอดขาเผือก พระเอกทอล่มเรือจิ้นมาราธอน สิบห้า ปี เทคู่จิ้นเซเลบรุ่นใหญ่ไปแอบคบนางเอกรุ่นน้อง ว้าย แรงนะ เพิ่งจะเปรยๆออกสื่อถึงแผนแต่งงาน แต่ฝันของสาวเซเลบดูจะล่มไม่เป็นท่าแล้วระดับตัวแม่ชีจะยอมหรอคะคุณ ดิฉันนี่รอดูเลยค่ะ คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในละคร แฮชแท็ก เข็มซ่อนปลาย ทาง แฮชแท็ก ช่อง เจ็ด เอช ดี ชมสด แฮชแท็ก กด สามห้า แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society